ทิปทิปมีอะไรจะเล่าให้ฟัง เมื่อสามวันที่แล้วนะไปในเดินเข้าไปในตลาดสดกันนี้ เดินเข้าไปแล้วก็ไปเจอป้าขายปลาทูป้ามาขายปลาทูก็ตะโกนถามว่า พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม เอาปลาทูไหม ปลาทูมีโอเมก้าสามนะเราก็ถามว่าเอ้ยโอเมก้าสามมันทำให้ฉลาด มันทำให้ฉลาดนะพ่อหนุ่มวันนี้เราก็ถามว่าเออเออก็ดีนี่หว่าก็ถามว่าขายไงอะป้าป้าบอกขายเข่งละสามสิบสามเข่งร้อยอ่าอันนี้ เฮ้ยเออเออมันฉลาดขึ้นเออเออซื้อเอาเอาเอามาสามเข่งเอามาสามเข่งแล้วก็มาทำกินทุกวันเลยนะทำมากินทุกวัน <laughs> กินทุกวันกินวันแรกกินวันที่สองกินวันที่สามปุ๊บ เฮ้ยเราก็นั่งนึกได้นึกได้ว่าเอ้ย ป้า มันเข่งละสามสิบนี่หว่ามันสามเข่งร้อยได้ไงวะเฮ้ย ตอนนี้เรานึกได้ป่ะเรากลับแม่งกลับไปที่ตลาดโอ้โหกลับไปกลับไปหากลับไปหาป้าป้าป้า ป้าขายปลาทูเข่งละสามสิบแล้วมันสามเข่งร้อยได้ไงอะ ป้าบอกอ่านั่นไงนั่นไงโอเมก้าสามเริ่มทำงานแล้ว <laughs> เริ่มฉลาดแล้วไงทุย